เฮเลนซ่าตอนที่31คนสำคัญที่อยากให้พบ ไปเปลี่ยน เสื้อยืดด้านในคอกว้างไป ไปเปลี่ยนใหม่ เฮเลนตีสีหน้ามองค้อนให้คนพี่ที่นั่งขาไขว่ห้างมองดูการแต่งตัวของเขาเพราะเขาโดนพี่โฟกสั่งให้ไปเปลี่ยนเป็นครั้งที่3แล้ว ทำไมอ่ะพี่โฟกแค่กลับบ้านทำไมต้องให้เฮเลนลองชุดให้ดูด้วย ไม่ต้องบ่นไปเปลี่ยนมาใหม่ เอาชุดที่มันมิดชิดกว่านี้ พูดจบคนตัวโตก็ก้มหน้าลงไถหน้าจอมือถือของตัวเองปล่อยให้คนน้องอย่างเฮเลนทำหน้าบูดบึ้งเดินกลับเข้าไปในห้องแต่งตัวก่อนจะกลับออกมาอีกครั้งในชุดเสื้อยืดสีขาวสกรีนลายลูกเจี๊ยบสีเหลืองทาบทับด้วยแจ็คเก็ตยีนสีฟ้าอ่อนและกางเกงขายาวแบนหลู่ตัวเก่ง เฮเลนจะใส่ชุดนี้เฮเลนจะไม่เปลี่ยนแล้วนะ เด็กหนุ่มเอ่ยดักขึ้นทันทีที่เดินออกมาจากห้องแต่งตัวเพราะเขาเหนื่อยที่จะเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าชุดใหม่แล้ว ถ้าหากพี่โฟกไม่ถูกใจบอกให้ไปเปลี่ยนใหม่ก็จะไม่เปลี่ยน ตาคมตวัดมองเด็กหนุ่มเล็กน้อยก่อนลุกขึ้นจากโซฟาแล้วเดินเข้าไปหาน้อง ก็ไม่ได้จะบอกให้ไปเปลี่ยน ชุดนี้น่ารักเหมาะกับเฮเลนพี่ชอบ อะเอ๋ ไปกันเถอะ ป่านนี้ที่บ้านคงรอกันแย่แล้ว เดี๋ยวก่อนสิเมื่อกี้พี่โฟกบอกว่าชอบหรอ ใช่พี่ชอบ ทำไม ไม่ต้องถามแล้ว ชอบก็คือชอบไปกันเถอะ โฟกไม่ปล่อยให้น้องได้ถามอะไรมากไปกว่านั้นดูเหมือนว่าลูกเจี๊ยบของเขาจะแปลกใจที่เขาบอกว่าชอบการแต่งตัวแบบนี้ของน้อง ความจริงเขาไม่ได้ชอบการแต่งตัวแบบไหนของน้องเป็นพิเศษหรอกเพราะน้องใส่อะไรก็ดูดีน่ารักไปหมดจนบางครั้งก็น่ารักเกินไปเลยต้องให้ไปเปลี่ยน สำหรับชุดนี้แม้จะน่ารักมากเขาก็ยอมให้ใส่เพราะเขาชอบที่น้องใส่เสื้อลายนี้เห็นทีเขาต้องไปซื้อมาไว้ให้น้องหลายตัวหลายสีแล้วสินะ รถสปอร์ตคันหรูของโฟกเคลื่อนตัวเข้ามาจอดที่หน้าคฤหาสน์หลังโตของแดดก่อนทำท่าเปิดประตูลงไปแต่ทว่าโดนมือเล็กของน้องรั้งแขนไว้ซะก่อน เดี๋ยวสิครับพี่โฟกยังไม่บอกเฮเลนเลยว่าทำไมต้องให้เฮเลนลองชุดให้ดูก่อนมาที่บ้านด้วย พอดีวันนี้ พี่พาเฮเลนมาพบคนสำคัญของพี่น่ะ คนสำคัญใครกันเขาอยู่ในบ้านนี้ด้วยหรอครับ โฟกพยักหน้าให้น้องก่อนเอ่ยตอบกลับ เดี๋ยวเข้าไป เฮเลนก็รู้เองแหละ เข้าไปในบ้านกันเถอะ โฟกเอ่ยขึ้นแค่นั้นก่อนเปิดประตูลงจากรถแล้วเดินอ้อมไปเปิดประตูให้น้องก่อนพาเข้าไปในบ้านส่วนเฮเลนเองก็เดินตามคนพี่เข้าไปเงียบๆเอาจริงๆเฮเลนไม่เคยคิดว่าตัวเองจะรู้สึกตื่นเต้นเวลาเดินเข้ามาในบ้านที่เขาอาศัยอยู่มา3 ปีแล้วทำไมเพียงแค่พี่โฟกบอกว่าจะพามาพบคนสำคัญถึงได้ทำให้เขารู้สึกตื่นเต้นขนาดนี้นะ ทำไมมือเย็นจังลูกเจี๊ยบ โฟกที่จับมือเล็กพาเดินเข้าไปในบ้านเอ่ยขึ้นเมื่อรู้สึกถึงอุณหภูมิในมือของน้องที่ลดลงพร้อมกับความชุ่มชื้นจากเหงื่อที่ไหลซึมออกมาผ่านผิวหนังของน้อง เฮเลนตื่นเต้นน่ะพี่โฟก ตื่นเต้นอะไร อย่าลืมบ้านนี้เป็นบ้านที่เฮเลนอยู่มาตั้งนานนะ มันก็ใช่แต่พอรู้ว่ามีคนสำคัญของพี่โฟกอยู่ในนั้น มันก็อดตื่นเต้นขึ้นมาไม่ได้ พี่โฟกจะไม่บอกเฮเลนจริงๆหรอว่าคนที่อยู่ในบ้านคือใคร คนอายุมากกว่าทำเพียงเผยยิ้มบางๆให้น้องแต่ไม่ได้ตอบกลับอะไรจนทั้งสองคนเดินเข้าไปถึงห้องโถงภายในบ้าน เฮเลน เสียงคุ้นเคยพร้อมกับร่างกายที่สูงกว่าเฮเลนเพียงเล็กน้อยวิ่งเข้ามากอดทำเอาเฮเลนแทบล้มหงายหลังดีที่พี่โฟกรับไว้ทัน แสนดีทำไมจะกลับมาไม่บอกเฮเลนเลยอ่ะ ก็เซอร์ไพรส์ไง เซอร์ไพรส์อะไรตัวเล็กเล่นอะไรไม่รู้เฮเลนเกือบหงายหลังเจ็บตัวแล้วเห็นไหม โฟกเอ่ยขึ้นแบบดุๆให้กับน้องชายตัวดีของเขาที่เล่นอะไรเป็นเด็กๆพี่โฟกไม่ต้องมาพูดเลยห่วงเฮเลนก็บอกมาเถอะ พี่ห่วงเพราะฉะนั้นปล่อยมือออกจากเฮเลนได้แล้วไม่ปล่อยพี่โฟกลืมไปแล้วเหรอว่าเฮเลนน่ะเป็นของแสนดี นอกจากจะไม่ปล่อยวงแขนที่กอดเฮเลนออกแล้วแสนดียังกระชับมันให้แน่นขึ้นทั้งลอยหน้าลอยตาตอบกับพี่ชายอย่างโฟกทำเอาคนตัวโต ต้องตีสีหน้าเข้มขึ้น เล่นอะไรเป็นเด็กๆไปได้เจ้าเด็กพวกนี้ เสียงผู้หญิงที่ไม่คุ้นหูทำเอาเฮเลนต้องผละตัวออกห่างจากอ้อมกอดของแสนดีทั้งหมุนตัวไปมองตาแป๋วพางคิดหรือคนนี้คือคนสำคัญของพี่โฟก เด็กหนุ่มโค้งตัวคำนับแบบญี่ปุ่นอย่างที่เคยชินก่อนนึกขึ้นได้ว่าคนตรงหน้าอาจจะเป็นคนไทยเหมือนพี่โฟกจึงเปลี่ยนมายกมือไหว้แทน สวัสดีครับ น่ารัก สมคำล่ำลือจริงๆเลยนะเฮเลน ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมโฟกถึงได้เป็นบ้าได้ขนาดนั้น มาหยุดพูดนะ สรรพนามที่พี่โฟกเอ่ยเรียกผู้หญิงตรงหน้าทำเอาเฮเลนเบิกตาโพลงขึ้นเล็กน้อยพลางคิดนี่หรอคุณแม่ของพี่โฟกทำไมถึงยังสาวยังสวยจัง ทำไมล่ะก็แม่พูดความจริง นี่แม่มาถึงที่นี่2 วันแล้วเราเพิ่งจะพาน้องมาพบหน้าตีจริงๆเลยนะ ไม่รู้จะห่วงอะไรนักหนา แต่ยังไงวันนี้แม่ต้องขอยึดตัวน้องไว้ทั้งวันนะ คนเป็นแม่เอ่ยขึ้นก่อนเดินเข้ามาจับแขนเฮเลนพาเดินเข้าไปยังห้องครัวโดยที่เด็กหนุ่มยังคงมึนงงกับสถานการณ์ตรงหน้าแต่ก็ยอมเดินตามคนสูงวัยกว่าเข้าไป และมีแสนดีเดินตามไปด้วยปล่อยให้โฟกตะโกนไล่หลัง ม้าไม่ได้นะครับผมแค่พาเฮเลนมาพบเท่านั้นนะ แม้จะตะโกนออกไปแบบนั้นแต่ดูเหมือนคนเป็นแม่และน้องชายของเขาจะไม่ได้สนใจ จัดการยึดตัวเฮเลนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก่อนเข้ามาในบ้านเฮเลนรู้สึกตื่นเต้นมากเพราะไม่รู้ว่าคนสำคัญของพี่โฟกที่จะพามาพบคือใครยิ่งตอนเจอหน้าอีกฝ่ายแล้วรู้ว่าเป็นแม่ของพี่โฟกเขายิ่งทำตัวไม่ถูกแต่พอเห็นคุณแม่ทำตัวสบายๆแถมยังมีท่าทีเอ็นดูเขาจึงทำให้เขารู้สึกหายเกร็งลงมากส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะมีแสนดีคอยพูดคุยอยู่ตลอดเวลาที่คุณแม่พาเขาเข้ามาในครัว รู้ไหมม้าน่ะทำต้มข่าไก่อร่อยที่สุดเลยอะ ขนาดเฮียวินนะยังทำไม่อร่อยเท่าเลย พอเลยเจ้าตัวแสบถ้าเกิดเฮียวินมาได้ยินประโยคนี้ระวังโดนงอนแล้วไม่มีคนอ้อนให้ทำอาหารให้กินนะ คนเป็นแม่หันมาพูดพลางยิ้มและส่ายหัวให้กับลูกชายคนเล็กของตนก่อนหันไปทำเมนูโปรดของเจ้าตัวเล็กอย่างแสนดี เฮียวินคือใครหรอ เฮเลนเอ่ยถามแสนดีขึ้นอย่างสนใจเพราะดูเหมือนว่าคนคนนี้จะเป็นอีกคนที่สำคัญกับแสนดีและพี่โฟก อ๋อเฮียวินเป็นลูกพี่ลูกน้องของแสนดีน่ะเดี๋ยวไม่นานพี่โฟกก็คงพาเฮเลนไปเจอเองล่ะ พูดจบแสนดีก็หยิบไก่ทอดขึ้นมากัดกิน เฮเลนชิมให้ม้าหน่อยสิ เฮเลนรีบหันไปหาคุณแม่ของโฟกก่อนลุกขึ้นจากเก้าอี้เดินเข้าไปรับช้อนจากคุณแม่เพื่อชิมต้มข่าไก่แล้วทำตาโตเล็กน้อยเพราะเขาไม่เคยทานอะไรแบบนี้มาก่อนแต่กลับพบว่ามันอร่อยถูกปากเขามาก เป็นไงบ้างพอทานได้ไหม เราคงไม่คุ้นเคยกับอาหารไทยสินะ คุณแม่พูดขึ้นอย่างเอ็นดูเด็กหนุ่ม เฮเลนไม่ค่อยได้ทานอาหารไทย เพราะชินกับอาหารญี่ปุ่นมากกว่า แต่มันอร่อยมาก เฮเลนชอบ เด็กหนุ่มเผยยิ้มให้กับคนสูงวัยกว่า ม้าดีใจนะ ที่เฮเลนชอบ แสนดี อย่ามัวแต่กิน ช่วยพี่เมธยกอาหารออกไปที่โต๊ะหน่อย เดี๋ยวแม่ขอคุยกับเฮเลนก่อน ได้ครับ แสนดีเอ่ยตอบกลับก่อนลุกจากเก้าอี้ ช่วยพี่เมธของบ้านยกอาหารออกไปที่ห้องทานข้าว เมื่อแสนดีและคนอื่นออกไปหมดแล้ว คุณผู้หญิงที่ยืนยิ้มแย้มแจ่มใสเมื่อครู่ก็หันมาทำหน้าตาจริงจัง และนั่นทำให้เฮเลนรู้สึกประหม่าขึ้นมา ไม่ต้องเกร็งขนาดนั้นก็ได้เฮเลน คุณน้า ม้าจ้ะ เรียกม้าว่าม้า เหมือนกับโฟกและแสนดีเถอะ เพราะยังไงพวกเราก็คือครอบครัวเดียวกัน ครับม้า แล้วม้ามีอะไรจะคุยกับเฮเลนหรอครับ ก็ไม่มีอะไรมากหรอก แค่จะถามเรื่องเรากับโฟกนิดหน่อยนะ อ๋อ ครับ เฮเลนทำท่ารอฟังคำถามจากคนสูงวัยกว่า เฮเลนรักพี่โฟกจริงๆใช่ไหม ค่ะครับ เด็กหนุ่มตอบกลับ พลางพยักหน้ารับไปด้วย จะไม่ทอดทิ้งพี่เขาใช่ไหม ไม่แน่นอนครับ เฮเลนตอบกลับอย่างหนักแน่น ทั้งคิดในใจ เขาจะทอดทิ้งพี่โฟกได้ยังไง กลัวแต่พี่โฟกมากกว่าที่จะทิ้งเขา เมื่อได้ฟังคำตอบแบบนั้นจากเฮเลน คนเป็นแม่ก็เผยยิ้มออกมา ได้ยินแบบนี้ ม้าก็สบายใจ ที่ม้าถามเฮเลนแบบนั้น ก็เพียงแค่อยากมั่นใจว่าเฮเลนจะไม่ทอดทิ้งพี่เขาไปไหน เพราะถึงแม้พี่เขาจะดูเย็นชาและเข้มแข็ง แต่ลึกๆแล้ว พี่เขาเป็นคนอ่อนไหว และทุ่มเทหัวใจให้กับสิ่งที่ตัวเองรัก จนไม่คิดเผื่อใจไว้เจ็บเลยล่ะ เพราะฉะนั้น ถ้าอะไรที่พี่เขาทำให้เฮเลนไม่ถูกใจหรือโกรธก็ยกโทษให้พี่เขาหน่อยนะ และถ้าไม่เกินกำลัง ช่วยอยู่ข้างๆพี่เขาไปตลอดชีวิตได้ไหม เพราะสำหรับโฟกแล้ว เฮเลนคือความสุขของพี่เขานะ ในฐานะที่ม้าเป็นแม่ก็อยากจะเห็นลูกของตัวเองมีความสุข ถึงได้มาพูดเรื่องนี้กับเฮเลน ม้าไม่ต้องห่วงครับ ถ้าพี่โฟกไม่ปล่อยมือจากเฮเลน เฮเลนก็จะไม่ปล่อยมือจากพี่โฟกเหมือนกัน เด็กหนุ่มพูดขึ้นอย่างหนักแน่น ทั้งฉีกยิ้มกว้างให้กับคุณผู้หญิงตรงหน้า